สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนิยายวายจีนแปลไทยที่มีชื่อเรื่องว่าเหรียญทองแดงปราบพิภพ วันนี้เดินทางมาที่เล่มหนึ่งกันค่ะ ความรู้สึกหลังอ่านเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตลกกับการกัดกันตลอดการร่วมทางของ หลวงจีนหมิ่นหรือลาโง่ของคุณเสียนของเรานะคะ เพราะเขาทั้งสองเนี่ยกัดกันไม่เว้นวันไม่เว้นช่วงเวลา แต่ก็ยังคงเดินทาง แต่ก็ยังคงทนเดินทางด้วยกันไปตลอดแต่ในความตลกการกัดกันนั้นก็ยังแฝงไปด้วยความลุ้นด้วยว่าสรุปแล้วการเดินทางของทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้หรือไม่ค่ะ เอาละค่ะ ใครพร้อมฟังเรื่องตลกตลกกัดกันไปตลอดทางแล้วก็มาเริ่มสปอยกันได้เลยค่ะ เรื่องราวนี้ก็เริ่มขึ้นว่าใครจะไปคาดคิดว่าเรื่องราวสนุกสนุกนี้จะเกิดขึ้นจากเรื่องราวความเศร้าที่มังกรผู้ยิ่งใหญ่อย่างเสวียนเสียนโดนผู้คนเลาะกระดูกสันหลังและโยนทิ้งทะเลจนเขาเนี่ยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ยังโชคดีที่เขานั้นสามารถถอดจิตย้ายร่างได้ ดังนั้นต่อให้เขาเสียร่างมังกรไป เขาก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ โดยที่จิตไม่แตกสลาย ด้วยการที่เขาได้ใช้พลังของเขาย้ายเอาจิตวิญญาณของตัวเองนั้นไปไว้ในตุ๊กตากระดาษที่เขาวาดขึ้น และใช้ชีวิตอย่างคนพิการท่อนล่างใช้เวลาเพื่อฟื้นฟูตัวเอง รอวันให้มีกระดูกงอกขึ้นมาอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากเกิดเหตุร้ายกับตนเอง น้องเสียนของเราเนี่ยก็เดินทางมายังบ้านหมอสกุลเจียง สกุลที่เคยมีเมตตาให้กับเขาในยามเก่าก่อน และเขาก็พบว่าสกุลนี้ได้ถูกฆ่าตายทั้งตระกูล ไม่เหลืออะไรเลย ยกเว้นเพียงวิญญาณเล่ร่อนดวงหนึ่ง วิญญาณที่มารู้ทีหลังว่าคือลูกของตระกูลเจียง เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือดวงวิญญาณนั้นให้มีกำลังวังชา เพื่อเดินตามหาวิญญาณพ่อกับแม่ของตนที่หายไป โดยการที่เขาได้ทำตุ๊กตากระดาษขึ้นมาอีกใบ เพื่อให้วิญญาณนั้นสามารถเดินเหินไปมาเฉกเช่นคนปกติได้ และแน่นอนว่าเป้าหมายการตามหาพ่อแม่ของน้องเจียงของเราเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นเป้าหมายเดียวของเขานะคะเพราะนับตั้งแต่ที่เขามีร่างที่เกิดจากตุ๊กตากระดาษเนี่ย หน้าที่รองของเขานั่นก็คือการหาอาหารและคอยรับใช้มังกรขี้โมโหอย่างน้องเสียนของเรามาตลอด ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างสงบในบ้านร้างของตระกูลเจียง และคงจะเป็นอย่างนั้นต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะลาโง่หรือหลวงจีนเสวียนหมิ่น บุกเข้ามาเพื่อจับพวกเขาทั้งสองในฐานะปีศาจร้ายเอาไว้และแน่นอนว่าพ่อเสียนของเรามังกรขี้โมโหไม่มีทางที่จะยินยอมให้จับได้โดยดี แต่เขาจำต้องยอมให้จับ เพราะ <laughs> ไม่สามารถสู้พลังของลาโง่ได้ และได้แต่รอวันที่จะหลบหนีไป แต่ยิ่งเดินทางด้วยกันเท่าไหร่ ความคิดที่จะหลบหนีไปจากลาโง่นั้นก็ยิ่งน้อยลงทุกที เพราะนอกจากจะหนีไม่สำเร็จแล้วในทุกครั้งที่เดินทาง ทุกครั้งที่ออกเดินทางด้วยกันพ่อเสียนก็จะพบว่าร่างกายของเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีกับร่างกายของลาโง่ เพราะตัวเขายิ่งใกล้เท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าร่างของเขาก็กลายจะคือร่างมังกรขึ้นมาทุกที จนในตอนนี้เนี่ยเขาสามารถกลายร่างเป็นมังกรตัวเล็กน้อยที่เอ่อห่างใช้งานไม่ได้ก็ตาม แม้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ก็มีเรื่องที่น่าหงุดหงิดเช่นกัน เพราะทุกครั้งที่ลาโง่อย่างเจ้าหมิ่นหลับหรือสลบไป ตื่นมาทีไรจำเป็นต้องจำเขาไม่ได้ไปสักทุกที แถมเขายังต้องคอยเตือนให้เจ้าลาโง่เนี่ยจับที่ไฝเม็ดแดงที่ลำคอของเจ้าตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ฟื้นความจำที่หายไปเนี่ยกลับมา ทั้งสองไม่สิ ทั้งสามเดินทางข้ามเมือง จนไปเจอเข้ากับกระดูกสันหลังของพ่อเสียนเข้า ซึ่งถือเป็นเบาะแสสำคัญในการตามหาคนที่ใจกล้าตัดกระดูกสันหลังของพ่อเสียนของเราออกไป ส่วนลาโง่อย่างพ่อหมิ่นนั้น ก็ค้นพบแล้วว่าจุดประสงค์ในการเดินทางของตัวเองนั้นคือการตามหาคน แต่จะตามหาใครนั้น เขายังคงต้องหาคำตอบต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสรุปโดยย่อของเล่มหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าอ่านไปขำไปกับการกัดกันไปตลอดทางของทั้งสอง มังกรอะไร เอาแต่ใจโดยไม่สนความพิการของตัวเองเลยสักนิด ยังดีนะคะ ที่หลวงจีนหนุ่มของเราเนี่ยเขาใจเย็นเป็นที่หนึ่ง ไม่งั้นคงได้มีฆ่ากันตายไปอีกรอบนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกับการเดินทางในเล่มต่อไปของมังกรขี้โมโหอย่างน้องเสียนของเราในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะ